สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา pick a card กันอีกครั้งนะคะ ในหัวข้อ ระดับจิตวิญญาณคุณ ตอนนี้นะคะณช่วงเวลานี้ อยู่ในระดับใดนะคะก็เป็นการ pick a card แบบ สนุกสนุกกัน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าดวงใครเป็นพิเศษ มีการเสี่ยงไพ่นะคะโดยที่ถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนว่าคนที่เข้ามารับฟังในคลิปของเรากองที่1และกองที่2มีระดับจิตวิญญาณระดับใดนะคะ ให้ท่าน ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะแล้วก็เลือกกองไพ่นะคะโดยที่ ไพ่กองแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นหินโรสคอร์ตที่เป็นแท่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไพ่กองที่2ก็จะเป็นคอร์สใสอย่างเงี้ยนะคะ ให้ท่านตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่ ได้เลยค่ะ ถ้าเลือกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันนะคะ เราจะเริ่มที่กองที่1ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกองที่2ก่อนนะคะ กองที่2เราเก็บก่อนกองที่1นะคะหินโรสคอร์ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ใบแรกเป็นใบอะไร ไพ่ใบแรกนะคะเป็น10เหรียญนะคะ ไพ่ใบที่2อัศวินดาบนะคะ ใบที่3 3ถ้วยนะคะ ใบที่4 Hierophant นะคะ ใบที่5 King of Swords นะคะ ใบที่6 Death ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกถึงพลังค่อนข้างที่จะลึกเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะชัดๆเดี๋ยวนะคะมันไม่ค่อย นิ่ง จะมองเห็นได้ว่าเนี่ยนะคะ ไพ่ ค่อนข้างที่จะบ่งบอกถึงความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ จะเป็นในลักษณะที่ว่าคนกองที่1เนี่ยนะคะ มีการสะสมบารมีสร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะเดี๋ยวจะปรับให้ใหม่นะคะเพราะว่า รู้สึกว่ามันมองไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะ นำแนวตั้งขึ้นมาบ้างนะคะจะได้ช่วยที่จะมองเห็นไพ่ได้ทุกอันนะคะ แล้วคนกองที่1เนี่ยนะคะมีการสะสมบารมีมานาน มีการเขาเรียกว่าทำบุญมาเยอะตั้งแต่อดีตชาติอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าชาติปัจจุบันก็ยังมีการทำต่อเนื่อง แล้วก็จะเป็นในลักษณะที่ว่ามีความมุ่งมีความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะที่จะ สร้างสมบารมีนะคะก็คือสร้างบุญสร้างกุศลต่อเนื่องนะคะ มีสติปัญญา มีปัญญาญาณ มีความรู้ทางธรรมพอสมควรเลยนะคะ Hierophant มาเนี่ย เพราะฉะนั้นความรู้ทางธรรมนี้ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ อีกไม่พอเนี่ยปัญญาญาณเยอะด้วยนะคะ มีสติปัญญาที่เฉียบคม มีเซนส์มีรางสังหรณ์ที่เยอะ การสะสมบุญบารมีเนี่ย จะค่อนข้างที่ว่าทำด้วยการ ทำร่วมกับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ก็คืออาจจะสร้างบุญสร้างกุศล ร่วมกับผู้อื่น สร้างวัดสร้างวาอย่างเงี้ยร่วมเงินร่วมทองในการบูรณะ วัดวาอาราม หรือว่าทำกุศล หลากหลายนะคะ แต่ร่วมกับผู้อื่นได้ด้วย แล้วก็ทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ ปัญญาความรู้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อีกทั้ง มีเซนส์มีลางสังหรณ์ค่อนข้างดี ได้ด้วยนะคะ ถ้าเราดูตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะ ไพ่เดทเนี่ยนะคะก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะบ่งบอกถึง การที่บุคคลคนนั้นเนี่ยนะคะมีความ มี sixth sense นะคะมีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น มีอะไรที่แตกต่างนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณด้วยนะคะไพ่ Death เนี่ยก็คือเหมือนกับเราพัฒนาทางจิตมาแล้ว จิตใจเราก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นในทิศทางที่ พลังจิตค่อนข้างสูง อันนี้เป็นพลังจิตของคนกองที่หนึ่ง คือคนที่มีบุญนะคะ สรุปเป็นคนที่มีบุญ เป็นคนที่สะสมบารมีมาเยอะ เป็นคนที่มีปัญญาญาณพอสมควร และก็มี sixth sense ค่อนข้างที่จะดีได้ด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะในอดีตชาติก็อาจจะทำบุญร่วมกับคนอื่น ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในชาติปัจจุบันก็ยังมีการสะสม เรื่องบุญเรื่องกุศลต่อเนื่องอยู่ นะคะ จะเน้นเรื่อง การทำบุญและก็ความรู้ทางธรรมนะคะ เป็นครูบาอาจารย์สอนได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือคนกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูคนกองที่สองกันว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่ก่อน คนกองที่สองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหิน คอสใสนะคะคอสใส เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเขาได้ไพ่อะไรบ้าง ได้ Hangman นะคะอันนี้ ได้8ดาบ ได้ Queen of Artemis ก็คือราชินีดาบนะคะ แล้วก็ได้7เหรียญ ได้4ดาบนะคะ แล้วก็4ไม้เท้า คนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีการตื่นรู้ มีการเข้าถึง ความรู้ทางธรรม โดยที่อาจจะผ่านการเจ็บปวด ผ่านการเสียสละ ผ่านการผิดหวังอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็คิดได้ คิดออก หรืออาจจะอยู่ในวังวนที่ตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ถูก มีความทุกข์มากมายอย่างเงี้ย แต่หนสุดท้ายเกิดปัญญานะคะ เกิดความคิดอ่านได้ว่า ควรจะทำอย่างไร หรือมองเห็นสัจธรรมถึงความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น เขาก็จะเรียนรู้นะคะ เขาก็จะเรียนรู้ ว่าต้องปล่อยวางอย่างไรนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดสติปัญญาด้านนี้นะคะ แล้วเป็นคนที่มีการฝึกฝนต่อเนื่องนะคะ ฝึกฝนต่อเนื่อง ในการอาจจะทำสมาธิก็ได้ อาจจะ ในการปฏิบัติก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นการที่สร้างบุญสร้างกุศลต่อเนื่อง หรือการทำสมาธิภาวนาต่อเนื่องอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เกิดผลดีและเกิดความมั่นคง เกิดความเข้าใจ เกิดสติปัญญานะคะ แล้วความทุกข์มันจะน้อยลง อันนี้คือความรู้ทางธรรม แล้วก็ระดับ การพัฒนาทางจิต จะอยู่ในขั้นที่เกิดการตื่นรู้แล้ว เกิดความรู้ทางธรรมในระดับที่สมควร แล้วก็ยังมีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้คือกองที่2นะคะ ก็เป็นอะไรดีๆ เป็นอะไรที่น่าสนใจ ฟังแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติต่อนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ การปฏิบัติธรรม ก็อย่าละทิ้งนะคะ อย่าเห็นว่าเราปฏิบัติแล้วยังไม่ส่งผลยังไม่เห็นอะไรชัดเจน เราอย่าไปสนใจ แต่ให้เราเน้นที่ว่าเราปฏิบัติแล้วจิตเราสงบใจเราสงบใจเราผ่อนคลาย อย่างนั้นนะดีที่สุดแล้วมันจะค่อยๆพัฒนาไปเองนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมเหมือนกันก็จะรู้ในแนวนี้ เราปฏิบัติได้หลายรูปแบบ ถ้าศึกษาดีๆมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะ รูปแบบที่ ให้เหมาะกับตัวเราก็จะดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ